พวกเราคือเด็กในเมืองที่หลงไหลนวัตกรรมสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็น production เป็นเทคโนโลยี เป็น online marketing เป็นอะไรต่างๆ เราอยากนำเข้ามาสู่ชุมชนม้งให้กลายเป็นชุมชนแห่งม้งไซเบอร์ คือชุมชนม้งในยุคใหม่ เราเรียกตัวเองว่าเราเป็นแบบแพลตฟอร์มพัฒนา ชุมชนชาวเขาหรือว่าเยาวชนชนชาติพันธุ์ มันไม่ใช่แบบแอปพลิเคชัน หรือว่าเทคโนโลยีอย่างเดียวค่ะ มันเป็นเหมือนกระบวนการทางการเรียนรู้เพื่อให้แบบเกิดอาชีพเพิ่มรายได้ แล้วก็คุณภาพชีวิตของเขามั่นคงมากยิ่งขึ้น มันเริ่มมาจากการที่แบบตัวหมู่บ้านเองอ่ะมันไม่ได้มีรายได้เพียงพอ ต้องเดินทางออกไปทำงานที่อื่นทำให้คนที่เหลืออยู่ในชุมชนอ่ะมันก็จะมีแค่ผู้สูงอายุกับเด็ก ทีนี้การพัฒนาไปข้างหน้ามันขาดแรงงานที่สำคัญอยู่ มันก็เลยเหมือนถูกหยุดสตาร์ฟไว้แค่เหมือนเดิมอย่างนี้ตลอดไป คือเราไม่ได้บอกว่าการที่วิถีเหมือนเดิมมันไม่ดีนะคะ คือมันดีแล้ว แต่เรื่องของการพัฒนาต่างๆ หรือว่าคุณภาพชีวิตที่อยากให้มันเพิ่มขึ้นมันค่อนข้างไปได้ช้า เราเลยเริ่มจากการลองถามก่อน ถ้าได้ทำงานที่ต้องอยู่ในหมู่บ้านตัวเอง ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบด้วย ได้อยู่กับครอบครัวด้วย แล้วก็มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น เขาจะโอเคไหม เขาจะชอบไหม ซึ่งเริ่มต้นกลุ่มแรกมันคือเยาวชน เขาก็อยากจะให้มันเป็นแบบนั้น เราก็เลยลองเริ่มพัฒนาจากกลุ่มนั้นก่อน
ตอนแรกหนูคิดว่าเค้กมันทำยากค่ะ แล้วแบบสมมติว่าวันเกิดพวกหนูก็จะไม่มีเค้กแบบก็จะทำแบบดูใน TikTok อะไรแบบนี้ทำค่ะ แต่ว่าเราก็จะไม่มีวัตถุดิบแล้วพอเราได้มาทำแล้วมันก็ง่ายมาก พวกหนูเคยทำครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ ไปขายแล้วแบบก็ขายได้ค่ะ ชิ้นละ 29 บาท 19 อะไรแบบนี้ค่ะ
ช่วงแรกๆพ่อกับแม่ไม่ค่อยสนับสนุนค่ะ แต่พอเรามาทำแล้วเรามีรายได้นี่เขาก็สนับสนุนเราค่ะ เวลาเราทำขนมนี่เรามีความสุขมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบค่ะหนูคิดว่าหนูจะเอาไปทำเป็นอาชีพค่ะ อยากทำเค้กขายในหมู่บ้าน เพราะว่าถ้าคนถึงวันเกิดหรือว่างานอะไรพวกนี้เขาต้องลงไปซื้อข้างล่างค่ะ หนูก็เลยอยากให้เขามาซื้อกับที่บ้าน เพราะว่ามันจะได้อยู่ใกล้ไม่ต้องขับรถไปไกลค่ะ
สิ่งที่เราเอาเข้ามาสอนเด็กๆหรือชุมชนน่ะมันอาจจะเป็นแบบวิชาชีพที่ไม่ได้ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่มันดันเป็นวิชาชีพที่ณยุคปี 2022-23 เนี่ยเขาต้องใช้กันต้องปรับตัวกันเพื่อการอยู่รอดหรือว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้น ผู้ใหญ่ที่เมื่อก่อนเคยคิดแค่ว่าอาชีพที่จะทำให้ลูกหลานน่ะสามารถอยู่อย่างยั่งยืนได้อาจจะต้องเป็นข้าราชการเป็นหมอเป็นแพทย์อะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นอาจจะไม่ค่อยได้ปล่อยโอกาสให้ลูกเดินตามความฝัน พอม้งไซเบอร์มาทำให้เห็นว่า ความฝันของน้องสามารถต่อยอดเป็นอาชีพ และทำให้เขาอยู่อย่างมั่นคงได้แบบนี้ค่ะ ตัวครอบครัวหรือญาติผู้ใหญ่เองต่างๆ ก็เริ่มเปิดใจมากขึ้น แล้วก็เริ่มปล่อยให้เด็กได้เลือกเดินทางชีวิตของตัวเองได้ประมาณนี้ค่ะ มันก็เหมือนเพิ่มความสุขอะค่ะ
เราก็สงสัยอยู่นะว่าม้งไซเบอร์เนี่ยคืออะไร คือพี่เขาจะมาทำอะไรอะ่ะ แล้วคุณปาร์คซึ่งเขาเป็นคนนำของทีมม้งไซเบอร์อยู่แล้วเนี่ยเขาทำไปอ่ะเขาได้อะไรกับตัวเขา ก็เห็นเด็ก ๆ เดินมาเนี่ยพ่อแม่ก็จะถามจะไปทำอะไรกันอะไรเงี้ย มาอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยม้งไซเบอร์มาไปทำอะไรกันแบบพูดประมาณว่ามันไม่มีสาระอะไรเงี้ยควรจะมาอยู่บ้านช่วยพ่อแม่ทำงานดีกว่า
ก็มีการแบบ ทะเลาะเบาะแว้งกัน <laughs> มีไล่กลับบ้านมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายมันก็ผ่านมาได้ เนื่องจากที่เราก็พิสูจน์ตัวเองให้พ่อพ่อแม่แม่เห็นว่าเฮ้ยเรามาทำด้วยแบบด้วยความตั้งใจจริง ๆ แล้วเราก็ค่อยๆให้เขาอะดูความเปลี่ยนแปลงจากลูกหลานของเขาที่เข้ามาอยู่กับเรา เราก็ค่อยๆสร้างความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น เราใช้กันว่าแบบ พวกเรา นอกลู่แต่ไม่นอกรีตคือ เราจะศึกษาก่อนเสมอค่ะว่าค่านิยมหรือวิถีเดิมของเขาอะ เป็นยังไง อะไรที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ไหม อะไรที่ต้องรักษาไว้ห้ามแตะเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เข้าไปเปลี่ยนหรือไปปรับเลยแม้แต่น้อย ตอนนี้ธุรกิจหลักของม้งไซเบอร์อาจจะเป็นตัว festival ที่เรากำลังจะพยายามมาหารายได้ เพื่อนำมาพัฒนาบุคลากรให้เกิดเป็น festival ในของชุมชน ตัวม้งไซเบอร์เองคือมีหน้าที่เหมือนเป็น organizer ที่ นำฐานข้อมูลของชุมชนนำของดีของชุมชนนำศักยภาพของชุมชนน่ะมาแสดงออกในตัวของ festival สิ่งที่ม้งไซเบอร์ได้มันเป็นแค่ความรู้สึกทางจิตใจก่อนนะตอนนี้อ่ะมันยังไม่ได้มีแบบ เป็นเงินทองเป็นสินค้าหรือเป็นอะไร ยังไม่มีค่ะแต่ถามว่าในอนาคตเราอยากจะพัฒนาให้ตัวเราเป็นยังไงเราก็อยากเป็นต้นแบบโมเดลที่สามารถเอาไปแชร์ไปแบ่งปันให้กับ ชุมชนอื่นหรือว่า SE ท่านอื่นๆที่อยากจะเอาโมเดลนี้ไปใช้ได้เหมือนกัน